เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อัปเกรดใหม่นะครับผม MU-PlaySabal กับการอัปเกรดออปชันใหม่แล้วก็ลูกเล่นใหม่มากมายในเซิร์ฟนี้นะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ S แรกนะฮะวันที่ 12 นะฮะกันยายนมาตะลุยในเซิร์ฟนี้นะครับจุดเด่นในเซิร์ฟนี้คือมีการอัปเกรดออปชันที่เรียกว่าออปทองนะครับผมน่าจะเป็นเซิร์ฟแรกที่มีการทำขึ้นมาออฟตัวนี้มีคุณสมบัตินะครับผมนี่ฮะทุกคนเวลาใส่เนี่ยมันจะมีขอบสีทองนะครับผมสวยมากนะครับข้างๆอุปกรณ์แล้วก็อาวุธนั้นๆนะครับชื่อจะเป็นสีทองนะครับคุณสมบัติพิเศษในออฟทองก็จะมีสามารถปลูกฝังนะครับผมได้เยอะมากขึ้นจากเดิมทีประมาณ 7-8 พันนะครับก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 9,000 หรือว่าถึง 10,000 20,000 นะครับแล้วก็จะมีออฟเขียวที่เพิ่มมากขึ้นเป็น8ออฟนะครับจะมีออฟ 2% โจมตีเป็นเลิศนะครับพลังโจมตีเพิ่มความเสียหายความแม่นยำมองข้ามป้องกัน SP นะครับ 2% Lucky Critical นะตัวนี้เป็นลูกเล่นพิเศษที่ MU-PlaySabal ได้มีการอัปเกรดมาเราได้ใช้งานนั่นเองนะครับก็เพชรเด้งอยู่ในเซิร์ฟนี้ 1 นาทีได้รับ 100,000 นะฮะเยอะมากนะครับของแจกอย่างอื่นครับเซิร์ฟนี้ไม่มีเหรียญข้าม quest ให้เราต้องเดิน quest เองนะครับก็นอกจากจะแจกอุปกรณ์ออฟทองมาแล้วเนี่ยออฟตัวนี้ผมจะใส่ให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าต้องกินผลไม้ก่อนนะอย่างอื่นก็จะเป็นพวกชุดแฟร์ปีกระดับ 12 นะครับผลไม้ก็แจกมา 20 ลูก 1 ลูก 500 status มีอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาด้วยเป็นออฟทองนะครับก็ตัวนี้มาแจกมาขั้น 10 นะครับนี่ก็จะมีออฟเกี่ยวกับเจาะธาตุโจมตีธรรมชาติมองข้ามป้องกันนะครับโจมตีวุ่นวายนะครับออฟก็จะเป็นออฟทองนะที่มีคุณสมบัติพิเศษออฟยอดเยี่ยม8 ออฟนะครับมีความแม่นยำมองข้าม SP ความเสียหายนะครับก็แจกมาให้เราด้วยส่วนสกีเนี่ยแจกมาเป็นออฟ max เลยนะครับมีเจาะธาตุลดดูดซับลดความเสียหายธาตุนะครับนี่ฮะแจกมาออฟ max เลยเยเคแจกมาโหดมากเลยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกเซตพูดนะพูดก็เป็นออฟทองนะครับจะมีออฟเขียว8ออฟแล้วก็มีเกี่ยวกับเจาะธาตุนะครับนอกจากเขาจะมีการอัปเกรดออฟทองเข้ามาแล้วเนี่ยเขายังแจกให้เราใช้งานด้วยนั่นเองนะครับของแถมจากนั้นก็จะเป็นพวกปีกแฟชั่นนะครับกับชุดแฟร์แล้วก็ของอัปเกรดของแรกเลื่อนขั้นอุปกรณ์สกีของอัปเกรดติดตัวนะครับมีมุมคาบประสบการณ์แจกมาให้เราด้วยจำนวน30 ชิ้นนะครับ1ชิ้นก็จะได้รับ EP น่าจะ180 ล้านนะฮะกดใช้งานได้เลยในส่วนตัวนี้นะครับนี่แล้วก็กินผลไม้ได้เกิดใหม่เนี่ยน่าจะใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้ผมจะลองเกิดใหม่ดูนะครับขาด Magic Crystal เหรอเขาแจกมาอยู่นะนี่ไงครับ Magic Crystal ความสำเร็จชื่อเสียงนะครับแล้วก็โกบางส่วนนะครับแล้วก็วิญญาณดาวที่แจกมาให้เราปั้นตัวแรกเริ่มต้นนะครับผมจะลองใส่ดูซิว่า ออฟทองเนี่ยมันใส่ได้หรือเปล่าตอนที่เขาแจกมาฟรีเริ่มต้นฮะ ใส่ได้นะกินผลไม้ 20 ลูกครับ เพราะว่า 1 ลูกเนี่ยเขาแจกมา 500 status เลยนะ โหเยอะมากผมว่าน่าจะใส่ได้นะใช่ไหม ใช่นะครับ ออฟทองใส่ได้ฮะทุกคนโหโคตรเท่เลยตัวนี้นะครับ ผมว่ามันสวยนะ นอกจากจะสวยแล้วเนี่ยยังมีคุณสมบัติที่โหดมากๆด้วยนะครับ น่าจะไม่มีเซิร์ฟไหนนะที่ทำเป็นออฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ ของแฟชั่นก็แจกมาไม่ใช่น้อยนะครับ ผมจะมีพวกชุดแฟชั่น พวกปีกแฟชั่นนะครับ ก็แจกเป็นระดับกลางๆนะให้เราใส่ตัวเท่ๆเบื้องต้น กิจกรรมในคาเรายังมีพวกเกี่ยวกับอาวุธแฟชั่นปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นแจกมาให้เราเพิ่มเติมด้วย เทศกาล login ก็จะได้รับเป็นปีกนะครับครบ 7 วัน 1 วันได้รับ 10 ปีก 7 วันนี้ก็จะได้รับน่าจะประมาณ7คูณ10 70 ปีกเลยนะในเทศกาล login ประจำวันนะครับนี่คือกิจกรรมในคานะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปรีวิวเลยละกันนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์คือฟังก์ชันรวมสังเคราะห์ฮะเขามีการอัปเกรดนะครับเนี่ยเขาแจกมาด้วยของที่แรกนะครับสามารถรวมสังเคราะห์แลกเป็นชุดแฟชั่นด้วยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยจะอยู่ที่ 3% ถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะน้อยแต่ของแจกเยอะนะ แจกที 99,999 ชิ้นอ่ะใช้แค่300 ชิ้นในการตี 1 ครั้งนะครับแล้วก็กดรัวๆได้เลยนะครับเนี่ยมันก็ติดไปแล้ว1ชิ้นนะเมื่อกี้นะครับเนี่ยกดแบบรัวๆยับๆได้เลย มันก็จะติดนะครับ ของเรามีเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะติดนะครับ ตัวนี้เราก็มาแลกได้ มีทั้งชุดแฟร์ปีกแฟชั่น รอยเท้านะครับผมแล้วก็มีผสมฉายาเครื่องประดับนะครับให้เราเลือกแน่ตัวที่ผมแลกมาเมื่อกี้ได้ 4 ชุดนะครับ กดรัวๆเลยเป็นชุดฟินิกครับ สามารถอัปเกรดมีออร่าได้ด้วยในสบายเลยโหฟังก์ชันนี่โคตรดีเลยนะครับ ส่วนร้านค้าไอเทมมอลกิจกรรมในคามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ราชาเติมเงินหาได้อะไรเอ่ยอ๋อ ราชาเติมเงินได้รับเป็นพวกของแฟชั่นอัปเกรดใหม่นะครับจำนวนแจกมา 50 ชิ้นเลยนะ ใครที่ติด top ราชาเติมเงินได้รับฉายาราชาเติมเงินด้วยนะครับ กับสัตว์ขี่ที่มีออฟเกี่ยวกับทะลวงความเสียธรรมชาติ เสียหาย critical เงามืดครับ อัตรา critical เงามืด 3% แจกมานะครับพิเศษนะฮะเป็นตัวสัตว์ขี่ราชาเติมเงิน พร้อมด้วยกล่องเลื่อนขั้นนะครับกับของแฟร์แล้วก็ลูกแก้วแต้มเติมเงินไอเทมแรกของพรีเมียมนะครับราชาสายฟรีจะได้รับของที่ drop ลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ได้เยอะอยู่นะ เป็นพวกของแฟชั่นที่มีการอัปเกรดใหม่แจกมา 10 ชิ้น แล้วก็สัตว์ขี่แจกมาของ drop ลงมาเป็น 1% จากราชาเติมเนี่ยสายเติมก็จะได้ 3% นะครับที่เยอะมากกว่าส่วนโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวนะครับจะได้รับเป็นกล่องเลื่อนขั้นซะส่วนใหญ่แล้วก็ของแรกกับอุปกรณ์สัตว์ขี่ระดับขั้น 40 ออฟสีทองนะฮะออฟ 5% เลยนะแล้วก็ในระดับขั้น 60 นะครับเติมเงินครบโปรสูงสุดข้างล่างนะครับเป็นออฟทองแล้วก็แถมออฟ5มีโจมตีเด็ดเข้ามาด้วยนะครับเป็นเติมเงินรายวันเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรครับชุดแฟชั่นสัตว์ขี่แล้วก็ผลไม้500 ลูก 1 ลูกได้ 200 แต้มถาวรนะครับเยอะมากแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินสะสมได้รับของอัปเกรดตัวซะส่วนใหญ่รอยเท้าปีกแฟชั่นชุดแฟร์อาวุธแฟร์เครื่องประดับเซ็ตถ้วยนะครับกล่องเซ็ตทูอุปกรณ์ 30 นะฮะเขาบอกว่า อัตราการติดเนี่ย 50% ด้วยกล่องตัวนี้เปิดมาได้รับปีกชุดอาวุธสัตว์ขี่คนละแบบนั่นเองข้างล่างก็จะเป็นเมื่อกดใช้งานได้รับอาวุธขั้น 30 ออฟสีทอง 5% นะครับกล่องรวมเซตนักดาบนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องเลื่อนขั้นซะส่วนใหญ่ในเติมเงินสะสมถือว่าเซตทูตัวนี้ผมว่าน่าจะคุ้มนะใครที่เติมนะครับแล้วก็เติมเงินสะสมวันครับได้รับเป็นพวกของแฟชั่นแจกมาจำนวน 20 ชิ้นนั่นเองนะครับจำนวนครบ 6 วันนะยังสามารถมารับของลูกแก้วแต้มเติมเงินของแลกพรีเมียมได้นะครับ choice ด้านล่างก็จะเป็นของแลกและซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งของแลกก็จะเป็นแต้มเติมเงินนั่นแหละที่เติมมาก็จะมาแลกเป็นพวกปีกแฟชั่นมี2 choice ให้เราเลือกแลกทั้งชุดนะครับอาวุธแฟร์เป็นของอัปเกรดใหม่ในเซิร์ฟ MU-PLAYSABAI นะครับแลกทั้งตัวแฟชั่นสัตว์ขี่แต้มเติมเงินแลกรอยเท้านะครับผมนี่แล้วก็สัตว์ขี่ใครที่เติมแล้วครบเซตสามารถมาแลกเป็นเพชรได้แลกของสำหรับสายฟาร์มมาแลกเป็นพวกผลไม้ได้นั่นเองฟาร์มมาแลกได้เปิด Open Farm ครับของที่แลกสายฟาร์มก็เป็นของที่รวมในสังเคราะห์นะเอาไปแลกได้นะครับแล้วก็แลกพูดลบนะครับพูดลบตัวนี้มีให้แลกเนี่ย step น่าจะมีแบบสายฟาร์มสายเติมสายแบบพรีเมียมเติมแบบเติมเยอะอะไรเงี้ยนะครับส่วน option ดูได้ไหมอ๋อนี่ไง หุยมีออฟ 5% เนี่ยมีออฟต้านทานโจมตีเป็นเลิศต้านทานโจมตีโชคดีป้องกันออฟ 5% นะ8ออฟครับ ตัวนี้คือโหดมากเลยอะ มีเกี่ยวกับออฟธาตุเข้ามาด้วยนะครับผู้นี่คือโหดมากเลยนะครับแลกสติเช่นกันนะน่าจะมีจำแนกสำหรับสายฟรีสายเติมสายฟาร์มนะครับ ออฟจะแตกต่างกันนะครับข้างล่างก็จะเป็นยันป้องกันตัวส่วนยันเนี่ยผมว่า เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรนะครับยันตัวนี้มีออฟทองด้วยเหรอ <laughs> คือออฟทองเนี่ยเต็มไปอยู่ในอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นยันนะฮะอุปกรณ์ติดตัวก็ตามแต่พูดสัตว์ขี่นะครับอุปกรณ์สัตว์ขี่ก็มียันได้มีให้แลกเหมือนเดิมนะเหมือนกันกับพูดเลยไม่ใช่เหมือนเดิมเหมือนกันกับพูดเลยนะครับจะมีระดับขั้นแยกกันสายฟาร์มสายเติมนะครับคุณสมบัติเนี่ยมีออฟ5ออฟ2นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหเดี๋ยวนะ อันนี้โอ้โหออฟธาตุเยอะมากเลย 17% นะเจาะธาตุ17อ่ะ ตัวนี้ยันเป็นขั้นพิเศษ101นะออฟ 5% ครับ โหดมากเลยข้างล่างก็จะเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่ซึ่งตัวนี้เราแลกได้เลยนะครับแล้วก็แลกฟุสตินะคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับในเซิร์ฟเวอร์ MU-PLAYSABAI กับเซิร์ฟ1เปิดใหม่วันที่ 12 กันยายนนี้นะฮะพร้อมกิจกรรมแชร์นะฮะแจกเพชร 1,000 ล้านสามารถไปติดตามรายละเอียดได้ข้างล่าง description หรือว่าข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับของ drop monster ยังไม่ทราบเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าของ drop เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะสักแค่ไหนนะครับสายฟาร์มจะดูอยู่ได้หรือไม่ นะฮะ ของ drop monster เหรอ ผมว่ามันก็ในระดับกลางๆนะ เล่น wizard น่าจะฟาร์มได้แบบชิลอะ น่าจะเก็บได้แบบสบายอะฟาร์มไว้ bot ไว้ทั้งคืนอะไรเงี้ย ผมว่าของ drop monster ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากเกินไปถือว่าโอเคเลยนะสมดุลนะครับ ก็ของ drop เนี่ยมันแลกลิงก์กับในคาแลกกับ ในสังเคราะห์นะครับ ก็ตามนี้เลยสำหรับรายละเอียดทั้งหมดใน MU-PlaySabal S ที่1นะครับท้ายคลิปวิดีโอก็เช่นเดิมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านั่นเอง บ๊ายบายครับผม